แคคตัสที่ซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวนะ กระถาง เอ่อ หนึ่งนิ้วนะ ตอนนี้ลง ลงกระถางแบบกระถางบัวใหญ่ๆเลยนะ โตเร็วมากนะ ตอนนี้จะเลยฝ่ามือแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยโดนแดดนะ ตอนนั้นอยู่คอนโดโดนแดดตอนเย็นนะ หัวก็รีบๆหน่อย อันนี้มาโดนแดดเช้า พอโดนแดดเช้า หัวเริ่มโตนะฮะ หัวเริ่มโตแล้วก็มีแขนงอกออกมาเพียบเลยนะฮะ จริงๆหักไปเป็นต้นใหม่ได้นะพวกนี้นะ แต่ให้มันอยู่บนนี้แหละ ให้มันสวยๆ นี่มีต้นเล็กต้นน้อยขึ้นมาอีกแล้วนะ นี่นะ นี่ก็ต้นน้อยขึ้นมานะ แต่ว่าโดนอันนี้อยู่บน อยู่บนต้นใหญ่ แต่นี่ต้นน้อยผุดมาจาก ผุดมาจาก อ่า ดินนะฮะ น่าจะชนกัน น่าจะชนกัน อ่า ตรงนู้นก็น่าจะมีต้นน้อยขึ้นมาอีก โอเค ก็มีรุ่นพี่ในวงการดนตรีเขาเลี้ยงแคคตัสเหมือนกัน แล้วเขาบอกว่าต้นเนี้ยถ้าลงดินนะ อ่า มันจะต้นใหญ่มากๆเลย โตเป็นเมตรเมตร สองสามเมตรได้เลยนะ แล้วก็จะพองใหญ่กว่าตัวคนอีกก็ลองดูนะ นี่นะ นี่กระถางแบบ กระถางเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสี่นิ้วได้มั้ง ประมาณนี้นะ อ่ะ อัปเดตครับ จำชื่อไม่ได้ลืมจำชื่อไม่ได้